เวียดนามถอดใจเปิดสาเหตุ ทีมชาติไทย คว้าเหรียญทองซีเกม ถึงแม้ เวียดนาม จะเก็บชัยชนะสองนัดรวดยึดอันดับหนึ่งกลุ่ม บี ศึกฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบสาม ก็ตาม แต่ล่าสุดซิงนิวส์สื่อเวียดนามชู ทัพช้างศึกขึ้นเต็งเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้เหนือเวียดนาม สาเหตุที่ทางสื่อเวียดนามยกไทยเต็งแชมป์ พวกเขาระบุว่าทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์มาได้สามต่อหนึ่ง แต่นั้นยังไม่ใช่ทีมที่น่ากลัวที่สุดของไทย ไทยยังส่งกำลังพลได้ไม่เพียงพอและจะน่ากลัวยิ่งขึ้นในรอบต่อต่อไป ในทางกลับกันทางสื่อเวียดนามมองว่า เวียดนามที่เป็นคู่ปรับสำคัญของไทยแต่ก็ยังไม่สามารถทำผลงานที่น่าประทับใจได้ ทางสื่อเวียดนามระบุว่าทีมชาติไทยจะได้สองแข้งขุมกำลังจากทีมชุดใหญ่ในไทยลีกเข้าสู่ทีมในสัปดาห์หน้าทั้งโจนาธานเข็มดีและเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ ที่สำคัญสื่อเวียดนามยังได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่ไทยจะคว้าเหรียญทองในครั้งนี้เพราะมีสองนักเตะที่มีคุณภาพสูงกว่าทีมคู่แข่งอื่นๆ อย่างอาชิตพลคีรีรมกองหน้าฝีเท้าดีจากเอาส์บูกลีกเยอรมันเจ้าของส่วนสูง หนึ่งจุดแปดหนึ่ง เมตรที่จะสร้างความยากลำบากให้กับแนวรับทีมคู่แข่งในซีเกมอย่างแน่นอน และชานรงค์พรหมศรีแก้วเขาคือผู้ผ่านประสบการณ์ในลีกสเปน เคยยิงประตูพาทีมชาติไทยชุดใหญ่เอาชนะทีมชาติตรินิแดดและโตเบโกในศึกฟุตบอลคิงส์คัพมาแล้ว เห็นได้ชัดว่าเมื่อเทียบกับทีมอื่น ยู ยี่สิบสอง ไทยแลนด์ยังคงเป็นเจ้าของทีมที่มีคุณภาพด้วยการผสมผสานระหว่างนักเตะไทยในต่างแดน พวกเขาได้รับคำชื่นชมอย่างมากในเวียดนาม และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้